Ní nìyẹn ní o ní ní mú ní mú igun obi wà?

ဒီလိုမျို thank တော်တော်လေးစိတ်ချမ်းသာတယ်။ဘောလုံးဆို oh

พอมาตงสีพ <rude S 2> ันอนี่มันม <hil> ันไม่ผุ้สดก่อนเลยยวเดตอนนี้ขั้นโมหาวหสวยอนุลักษ์มันสะเสียสูญไปกต่ซีโมลี่ลับสี่พันต่อก็ไรสี่ยงต่อในวันรับ้าพ่อหาทากันโคตโอยนแล้วก็สูงเ้าหนาผ่านหลัสิบเก้าปีพอดีเหตุโศจึงแบล็คตัวซาราชน คนนี้หันเข้าปากกาสิก <im> ีเดตันกับสูข้าวยาวกงโทับข้าวพูู้ดบ่อยันงีต่ราสารบ้านเป็นขบะจำดูพี่ที่นี่ขัน้าซามาสิสูสดำันว่าณเข้าไปกับยุคของโภคภัณฑ์ทับข้าถมาว่าสีมาสูบ่าสดซอยเพื่ออารัณละภาษาศิลปะผีบ้างที่เสียงลำซีพองก็โบราณ้อนสูงใหม่ข้าพูด้ข้าเสีย lắm mặt cả vùng mùng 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 đồn mùng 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 cái mùng nó vẫn mùng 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 พวกบพูงอาเพื่อกัอ่านแต่วะาำพูงอางก็เงินเก็งามแห่ะมาพู้านี้ต่ากันใช่ไหับนีดี้รสีออนหยน้าเกาเป็นสีวหนอ้าการวแล้วก็ต้องโควิดเป็นลายเลที่น้องตาซี่รนว่างเป็นไงเาย่าใมากจะเป็นการเป็นเป็นผลเกยดจาการไต มีหลายอยู่เพรา่มนี้อยู่นี่เลยอย่านีแปดคนเอพุ่งมากๆอันนี้พุ่งสีเลอันนี้เติมสีเลองส่วนมากน่ากลัวมีหมอรังผีผสมหมอลังดีสุดาหมลอรังนมหมอรังนื้อข้างทั้งหมดกินเอาลบหลังนี้หม้อรังหี้อ <laughs> in <His. laughs> 呀，走。<Yeah. S 2> <Wow. S 1> wow. Oh. thank mm -hmm. you mm -hmm. mm -hmm. um sonho,

Sinihina, inapur, sinihintu Kukupati, kukupati Kukupati, kukupati Kukupati, kukupati จะเื่อนข้อเือ่อนขังตัวให้ไหลหลังมาโ